ถ้าเกิดว่าเราเรียนจบแล้ว ทุกคนไปตามทางของตัวเอง และไม่ได้เจอหน้ากันเลย พอเราเป็นผู้ใหญ่เราจะคุยกันแบบไหนนะ
Been a long day without you, my friend. And I'll tell you all.
ลำบากแค่ไหนก็ไม่ก็ยอมให้เธอบ่นไม่ใช่คนดีแต่ผมก็ยอมให้เธอบ่นตอนเจอหนามันเหมือนพาให้เธอหงมันมันก็สารบายอารมณ์ที่บอกจะยืนให้เธอตกอยากจะเขียนถึงเธออีกเพลงหนึ่งไม่ต้องห่วงเพื่อนกูโอเคมึงใช่ผมแม่กันแต่ไม่จำเป็นต้องกลับแต่ว่าผมแค่อยากจะได้ตัวเองคืนคนที่มีความสุขมากกว่านี้ตอนนี้ดันร้องไห้มากกว่ายิ้มความรักทำแล้วมันจะเป็นมากกว่าพิษและที่เธอนั้นใจร้ายมากกว่าติดผมกินน้ำท่อมอยู่ที่ริมเตียงที่จังหวะคุณตอนนั้นวิงเวียนปากมันขยับอัตโนมัติโทรศัพท์ยิงสายตอนที่กินเบียร์เป็นการวางอ๋อผมไม่ไม่ระวังปาก เท่าไหร่ในทำให้ ใจคุณต้องมาลำบาก นั่งดูภาพที่เราเป็นพันฉาก ผมพูดอยากแต่ว่าผมทำอยาก จริง ๆ แล้วทั้งหมดคือคำสาปความเจ็บปวดปรากฏในวันบาปคือเอาตรงๆก็แค่กลัวเธอจะหายไป ผมเลยต้องเมาเพื่อขยายใจ เพียงแค่อยากสาธยายความ จนกว่าความเมาจะสลายไปเท่านั้นเอง ผมชัดเจน ถ้าผมรักใครผมจะรักสุดใจเหมือนกับตอนที่ผมรักเพลง ผมว่า